ไปกันที่กองละครเลือดเจ้าพระยานะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมไปเข้ากองนี้มาครับผมเป็นฉากถ่ายในสวนจำสวนดอกจำปีร่มรื่นมากๆเลย
ค่ะ
แต่ว่าถ่ายไปถ่ายมามีการเซอร์ไพรส์วันเกิดครับให้กับสาวปีสาวพีพีปุญญ์ปรีดีนะครับอายุครบ
พีพี
ยี่สิบสอง ปีครับผมซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากริววชิรวิทย์ในการหันเหความสนใจว่าจะเซอร์ไพรส์อย่างไรให้เนียนที่สุดนะครับเราไปดูว่าริวใช้เทคนิคอะไรในการเซอร์ไพรส์ครับ
ค่ะ
หันหลังไปมันไม่ออก ผมเอามดออกให้เขาไม่เชื่อด้วยอยู่นี่เป็นสามตัวอยู่นิ่งๆ
จริงไหมเนี่ย หนูว่ามันไม่เชื่อแน่ๆเลยอ่ะ
หันไป หันไปก่อนหันไปก่อน
ออกยัง
โอเคออกหมดแล้ว
หนูบอกเลยว่าหนูขอทุกเรื่อง หนูหนูต้องปังทุกเรื่องและละครที่หนูเล่นต้องปังทุกเรื่องค่ะ <laughs> ให้ช่องสามปังๆเลยค่ะ
ไอ
เออให้ทั้งช่องเลย
พูดเก่งไม่เท่าไหร่ความมั่นใจนี่สำคัญสุด
โดนหลอกค่ะไอเราก็นึกว่ามีอะไรติดอยู่ที่ผม โดนหลอกจากมดก็คือเป็นเค้กนั่นเอง เอ้ย ก็เป็นเค้กวันเกิดค่ะ ก็ขอบคุณกองเลือดเจ้าพระยาด้วยนะคะสำหรับเค้กวันเกิดปีนี้น่ารักมาก
ค่ะผู้จัดพี่แก้วพี่กู๊ด
นี่ถ่ายทำกันจนค่ำเลยนะ
ค่ะ
ยกมาให้เองเลย
อืม
เออ ใช่ครับผมฉากที่นักแสดงรุ่นลูกเขามารวมตัวกันเป็นฉากน่ารักกุ๊กกิ๊กของบุญเหลือก็คือจ๊อบทัชพลกับพีพีสอยดาว แล้วก็รับพีคือริวเนี่ยแหละครับ พาสาวเดือนหรือน้ำฟ้าธัญพัฒน์มาเก็บดอกจำปีในสวน กว่าจะถ่ายฉากนี้ได้นะครับผมไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ฤดูนี้เป็นฤดูหนาวไม่ใช่ฤดูดอกจำปี เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศที่
อ๋อ
โอ้โห
หนาวเหน็บเนี่ยทำให้ต้องเอาดอกจำปีเนี่ยมานั่งติดตามต้นไม้เพิ่มเป็น
ค่ะ
prop นะครับผมก็เป็นการถ่ายทำที่ท้าทายเพราะว่าแข่งกับแสงอาทิตย์ด้วยเช่นกันอ่าเมื่อกี้สัมภาษณ์นี่มืดตื้อแล้วนะ คือถ่ายตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนเลยครับ
เออ